B-colla คอลลาเจนเปปไทด์ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม นำเข้าจากประเทศเยอรมันที่ผ่านกระบวนการคัดสรรให้มีความสม่ำเสมอและมีขนาดโมเลกุลที่เล็กมาก ซึ่งเล็กมากกว่าคอลลาเจนธรรมชาติถึง หนึ่งพัน เท่า ร่างกายสามารถดูดซึมได้ในทันที ที่สุดแห่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ต่อต้านริ้วรอยก่อนวัย ปรับสภาพผิวให้ขาวใส เปล่งประกายออร่า ประกอบด้วยสารอาหารที่สำคัญต่อผิวอย่างเช่น คอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก เป็นคอลลาเจนที่ช่วยเสริมสร้างความยืดหยุ่น ทำให้ผิวมีความแข็งแรง กระชับกล้ามเนื้อไม่ให้หย่อนยาน เหี่ยวย่น ชะลอการเกิดริ้วรอย อะเซเรล่าเชอรี่ เป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีปริมาณวิตามินซีสูงกว่าส้ม สามสิบถึงแปดสิบ เท่า จึงมีส่วนช่วยเพิ่มการทำงานของคอลลาเจน ทำให้ผิวชุ่มชื่น ขาวกระจ่างใส ต่อต้านรังสี ยู วี แอลกลูตาไทโอน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ กระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาว ดูแลผิวพรรณ ยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานีน ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส ลดการเกิดฝ้ากระและจุดด่างดำ B-colla รับประกันความพึงพอใจ เพียงหนึ่งสัปดาห์ท่านจะเห็นความแตกต่าง โปรโมชั่นพิเศษ เพียงกล่องละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เผยผิวใหม่ที่สวยใสไร้ที่ติ อย่าลืมมาเติมคอลลาเจนให้ผิวกันนะคะ